มึงรู้จักราชาหมอตู้ Icebarber ปะล่ะ
สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า
เฮ้ยอย่าพูดเกินมันก็พูดเกินไปชื่อเสียง
อัตราการออกเหรียญเยอะอยู่นะ
ระยะสุดโอเค
ไอ้ ต้องจัดแล้วแหละ
โว้บ้า
ไหววะ
สิบกล่องก็ออกแล้วมึงไม่ต้องพูดเยอะหรอกนะ
ไม่กล่องนู้นดิอย่าสุ่มกล่องไม่คุ้มไอ้สัส
ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกล่องนู้นมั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 นได้อันเนี้ยกูไม่ชอบอ่ะเพื่อน
กูชอบกูอย่างเนี้ยลุ้นดีอันนี้
อันเนี้ยมันได้อันเนี้ยคือมันแบบถ้าได้อันนี้เอาไปแลกมันก็ไม่เท่เข้าใจปะอันนี้คือแบบไม่ได้คือไม่ได้เลย
เออไว้ใจไปเลยห้าสิบห้าสิบไป
อย่าตังกู
กูว่าหมดเกินพันอะพันคูปองอ่ะ
กูบอกกูเลยนะว่ากูใช้ไม่เกินพันหนึ่ง
กูกูว่าเกินพัน
อ่าอ่าดูดูดู
ว่าเกิน
คูปองอ่ะพันคูปอง
กูว่าเกินโชว์หักมุมได้ยากกล่องแรกได้ดิพี่ชายโชว์หักมุมสิกล่องแรกได้อะเออ
โอ้มึง แล้วมันก็ชอบแบบเอาแบบเปอร์เซ็นต์มาแบบว่ามาพูดกับกับกูอะซึ่งกูคือสิ่งที่มันเกินคาดไงเนี่ย
นั่นไง ดูดูดู
โป้ง
นั่นไง
แพท
เบ็ด
ไม่มันต้องแบบทีละกล่องห้าที
ทีละกล่องมึงไม่ต้องสุ่มหรอก
โอ้กูไม่ดูหรอกกูกูกูไม่ดูหรอกไอ้เหี้ยถ้าทีละกล่องกูไปนอน
ห้าทีห้าทีห้าทีออก
นั่นน่ะออกเพชรแดงหมดเลยน่ะ
อ้ากูบอกว่าห้ากล่องไง
ไม่ทีท้ายมันรูดที ทีท้ายมันรูดหมด
ถ้าออกกูเตะหน้าเลย
กูกูเชื่อเลยทีท้ายมันรูดหมดก็ไม่ติด
เชื่อมึงนี่แบบสบประมาทสี่กล่องแล้วมึงนับหน้านะว่ากูใช้ไปกี่กล่อง
นะ
อ่ะเนี่ยมาแล้วรอบเนี้ย
เดี๋ยว กล่องที่ห้าเลยมันกดมันกดซื้อกูว่ามันกดซื้อมึงเชื่อกูดิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยแหละ
<laughs> กูว่าคงไม่น่าเกลียดขนาดนั้น
มันรู้คนเหลี่ยม อ่า
ขอบคุณครับ อุ้ยแม่งช้ามันทำช้ากูตกใจ เอามึงนับนานาห้ากล่องแล้วนะ
เออ
พี่ไอ้กี่กล่อง
มันมันต้องประมาณกี่กล่องถึงจะได้ปกติอะ
ถ้าปกติถ้าตามหลักการก็ต้องสองร้อยกว่า
หกร้อยร้อย
จัดไป
เอากี่กล่องพี่ไอ้
เฮ้ยสองร้อยกล่องเลยเหรอ
สองร้อยห้าสิบกล่องถึงจะได้
อาอาตามธนาเลย
มันไม่ไม่มันรูดได้สูงสุดร้อยกล่องพี่จะให้ผมเปิดทีเดียวกี่กล่อง
ห้าสิบไปเลยไปเดี๋ยวประมาณห้าสิบเนี่ย
ไม่เยอะหรอกพี่โอกาสการได้มันต่ำอยู่
ไม่เยอะ
อืมนะโม
เฮ้ยกระตุกย่าได้
เฮ้ยกระตุก กระตุกเหมือน
ใช่
ได้ขี้ได้ขี้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอพวกโง่กูไปซื้อกูสุ่มกระจอกว่ะ
โอ้โห
ไงนะ
มึงดูดิมึงดูดิกูกับพี่ไอ้รวมดวงกันสองคนอะ
ถูกกว่าซื้ออีกซื้อหกร้อยเก้าเก้าไอ้ย่าสุ่มไปได้ไหร่เมื่อกี้หนึ่งร้อยสองร้อยมั้ง
ห้ากล่องกับอีกห้าสิบ
ท้าท้าไหมย่าท้ากิโลบอลไหม
ท้าครับท้าครับท้ากิโลปอนครับขอท้ากิโล
ท้ากิโลปอนด์ว่ะท้ากิโลปอนด์ว่ะ
กูไม่รับคำท้า
ปอนไปซื้อบัตรในเว็บชิบะสโตร์แล้วมาสุ่มครับ
ไม่ต้องยุ่งกับกูไอ้สัส
ก็ท้าไปแล้วอ่ะมึงจะทำไม่ทำก็เรื่องของมึงอ่ะเดี๋ยวกูให้เด็กไปโถมคลิปล่าสุดมึง ทุกคนไปโถมมันนะไอกิโลปอนไอหมาบักหน้าโง่อ่ะมันไม่กล้าสุ่ม
สมเพศ
วัดกันไปเลยว่าใครโนหนึ่งอ่ะหมาตัวไหนโนหนึ่ง
เอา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 
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวอย่างรวดเร็วก่อนที่เราจะเอา skin Riktor นี้ไปเล่นกับเพื่อนๆในโหมดเกมธรรมดานะครับก็สำหรับ skin Riktor skin นี้นะครับทุกคนอ่าก่อนอื่นต้อง up level ก่อน up level up level บลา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 เบเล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 ปะปับปับปับอ่ะก่อนอื่นนะมาดูกันว่าแต่ละ skin skill เนี่ยมันเป็นอย่างไรก็ตีธรรมดานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ทุกคนอืมซึบซึบซึบ นี่นะครับสำหรับดาบสีนี้นะก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันถ้าดาบในพุ่มไม้เนี่ยเป็นยังไงฟึบเข้ามาในพุ่ม อ่าในพุ่มดาบจะกลายเป็นสีแดงครับฟึบฟันก็จะเป็นสีแดง นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้ถ้าเป็นสีนี้ข้างนอกก็ประมาณนี้ ulti นี่ ดูไม้ด้วย นี่ อย่างเท่ครับทุกคนก็ถ้าไปในลำธารล่ะเป็นยังไงโอเคดาบจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ skill หนึ่งก็เป็นสีฟ้า skill สองก็โทนเดิม ulti ก็เหมือนเดิมครับ ที่เปลี่ยนไปก็จะมีแค่ skill หนึ่งนะครับที่จะเปลี่ยนตามสีของแต่ละโซนที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นพื้นป่าหรือน้ำนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวมาดู warp กลับบ้านกันว่าเป็นยังไง ไม่ ไอ้อย่างไทยครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin Riktor Ultimate นะครับถ้าใครอยากได้ก็ลองสุ่มลองซื้อกันเลยครับตามชอบกันเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะไป challenge เพื่อนๆทีมงานเรานะครับไปเล่นกันในโหมดธรรมดาใครได้ วี พี นะครับผมจะทำการส่ง skin Riktor นี้ให้เป็นรางวัลละกันก็ถือว่าปลุกใจไปในการเล่นตานี้มาตัดภาพไปตอนเล่นเลยละกัน
เอาไปเลย
กูจะลาดทุกคนยกเว้นชนะโอเคตามนั้นดิว
เอาไปเลยกูล้าแล้วไอ้เหี้ย
ลาแล้วลาแล้ว
ท้อแท้ท้อแท้แล้วหนึ่ง
เมนเมนซาตากูลาแล้ว
ไอ้เชี่ยมึงบินโชว์เทียบๆหน่อยไม่ได้หรอเพื่อน
มันปวดตาไอ้เหี้ยเวลาบินมันต้องเล็งมุมดีๆเหี้ยติดแล้ววันนี้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบอกองศาให้แล้วกันนะ สิบเอ็ดนาฬิกาชนะ
คำนวณองศาการควิดตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
กูยังไม่มี damage พอ
นี่นี่งัดอย่างสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
จังหวะมันสวยขนาดนั้นไม่งัดก็แปลกแล้วครับน้องๆผมบอกก่อนเลยว่าผมนี่มัน
ห้ามตัวเองไม่ให้
เทพงัดโนหนึ่ง
สภาพเขาไปตายป่ะโอ้ยงัดดิงัดดิ
อุ้ยหอกโดนอย่างนี้ไม่ไป
เฮ้ยโดนงี้ พี่ซูนอะไรอ่ะ เกือบไซริมันเลนเนี่ยมันต้องการมัน
ให้กูบวกไหมให้กูบวกไหมให้กูบวกไหม
บวกเลยบวกเลยบวกเลยยังไงมันก็ตายเอาไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าลาดเดี๋ยวหาว่าลาด
กูอะ
นี
ยังไงกูไม่ได้แล้ว
่ จ่องกิว
Double kill double kill
อาเลนขึ้นกลางเปล่านะระวัง เอาอยู่กับกูดิสวัสดีอาเลน
โทษทีพี่ไม่ตาย
มึงดูเจอที่เลนล่าง
จะแตกเลย
เออ
แตกสลับพ่อหลักสูตรไหนเลนล่างแตกและเคดี้สลับกันมามึงดูดิมันหิวคิวอะไรกันขนาดนั้นว่าสองคน
กดอัตมะ
พี่พี่ไปกันพี่ไปกัน
นี่กัน
นี่
โอ้โหชิบหายแล้วปอนเจ็บมาก
เลนบน
กูกูก็เจ็บมากเพื่อน จ่าเทลเจ็บนะจ่าฆ่าได้ไหมในป้อมปอนแม่งหิวเกิน
ผมว่าพี่พี่
โอ้โห
กูไม่มี skill นะปอน
ปอนตายก่อนว่ะ
ไม่ได้
กูไม่มี skill จ่าป่าไปที
เฮ้ยล่างมันจะดันน่ะกูปล่อยไม่ได้ว่ะไม่งั้นแตกกู
สู้
กูจะไม่ยอมให้ป้อมกูแตกวิถีซามูไร
นี่คือช่องกลาง
ยอมสละชีพเพื่อป้อม
เฮ้ยกดผิดก่อนอันติว่ะ
อุ้ยอุ้ยถ้าหอกอุ้ยหอกโดน
มันใช้มันใช้ไปแล้วนะมันใช้ไปแล้วนะ
จังหวะนี้
อันติยังมีนะนั่นอ่ะ
อันติ
บอกกลับนี่
ตายก่อนตีขึ้น กูต้องขอบคุณฝนกู
กดฮิวเพิ่มเลือดเอาอ่ะ
ไอ้ย่ามึงแพ้น่ะ
โอ้ย
โอ้โหโทษทีวิถีซามูไรโอ้โคซาตนาไอฮิการากุโตเมาซินเตลือ
ปล่อยแล้ว
นานี้
อูมามิ เอาวะเอาวะเอาวะ
ปอนฆ่าได้ไหม
ชายโสดแม่งไล่วะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างน่าสนใจ
ปู่ระวังโดนส่วนนะปู่ลึกแค่นั้น
ปู่ดู ก่อนที่ปู่จะฆ่ามันนะปู่ก้มดูแขนตัวเองก่อนว่ารีบแค่ไหนอ่ะกูบอกแล้วฟันก็หลุดหมด
ปูระวัง เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นหมดเลย ปูระวังนะลอริออนอยู่นะ
จ่ามาเอาเลยจ่าผมไม่ ผมฟาร์มไม่เกิดอยู่แล้วผมตัวโลมมิ่ง
ปอนไปไปข้างนอก
อ่ะโมกโมกมาเอาเร็ว
โอ้โหติดคือ
ปอนปอนเนี่ย พุ่งพุ่งได้ไหม
ตายมาเอาตาย
มันเงียบอ่ะกูไม่กล้าเดินจิกอ่ะ
เดี๋ยวกูเช็คให้เพื่อน เช็คเรตติ้งหน่อย baby ทำให้ฟังนะฮะนี้
ไปยกเว็บคิว
เอาเลยไหมล่ะไอเวนเนี่ยกูชอบมากเลยลอยไปลอยมาเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเบจิต้าหรือไงวะ
ถ้ามึงงัดถึงก็เอากูก็ไปถึงอ่ะมึงงัดถึงระยะ
ลอยไปลอยมาคิดว่าเป็นเบจิต้าอะไรวะเนี่ย
ซัดดิ ลอยถึงเหรอ
นี่
เอาสวมหน่อยสวมตัวหน่อยสวมตัวหน่อยเร็วสวมเร็วสวมวะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาวิ่งหนี
กูยืนรอ เกาะเมื่อไหร่กูก็สวมเมื่อนั้น
เก็บดาบแล้ววิ่ง
สวมตัวหน่อยให้มันสวมกู
เออ
วัดสลาเซ็กดัน
เนี่ย
โทษทีตัวพี่แก้น้องอ่ะโทษทีตีน้องมันไร้ความหมาย
ไปแล้วกูฆ่าได้แน่นอน
ได้เหมือนกัน
จุบ ไม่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 กูไม่ว่าอะไร
<laughs> ฟิกเกอร์มาเลยคิดดู
<laughs> หอกผมเอง เออตกใจเลยแม่งมาจากไหนวะหอก เอาแม่งเลยไอ้
โอ้ย
วีเลือดเลือดร้อน
ดีนะ ดึงกลับดีนะดึงกลับทัน เฮ้ยกูเกือบตาย
นี่โชว์ไปดอกหนึ่งดิโอ้ <laughs>
ดาเมจป้อม
ดาเมจเวท อะไรอะฮะอยากได้เหรออย่าลืมดิ เรามีเอ็มมันเตะเนี่ยวิญญาณลายกายล่างอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่
ตุบ
พี่เออพี่นานรอด
ตายไปดี
กลับบ้านก่อนละ
มัดขาได้แล้วไง
พี่ยืนในพุ่มไม้เลือดเด้งไหมหรือว่าอะไร
เออเลือดจะรีเร็วขึ้นยืนยืนในพุ่มไม้เลือดจะรีหนึ่ง
เด้งเด้งเด้ง
รอดีกว่างั้นนะ
เปอร์เซ็นต์
เด้งครับ
รีเร็ว
ไม่อยากกลับละ
แต่มันช้าแต่มันก็รีขึ้นทีละนิดแต่ว่า
ดีแบบบ้านเพื่อนต้องเดินใหม่เวลาอยู่ในบ่อทำไมคนต้องเดินอย่างนี้วะเพื่ออะไรวะเลือดเร็วเต็มเร็วขึ้นเหรอ
เลือดบน มันรู้สึกว่าเลือดเพิ่มเร็วขึ้นมั้งพี่
ไม่ได้
แค่
ไม่มันรู้สึกว่า
ช่วยเลย
ทฤษฎี
ไม่อยากยืนเฉยๆอ่ะขอทำ
มัน
แบบ
อะไรสักอย่าง
ก็เป็นแค่ทฤษฎีเฉย
กูพร้อมกูพร้อมเดี๋ยวให้มันเดินเป็นเพื่อนกูเนี่ย
เพราะ โอ้โหขาตาย โอ้โหแม่งมัดขาได้สวยมาก
มันเดินทะลุไปหามึงคิดดูโอ้โห เมดใครจะเอาก็เอาไปครับ
มึงระวังตายนะเลือดเหลือน้อย
ใช่
ผมว่าให้พี่นะเอาของโลไหมพี่
เออไป
จะได้บินง่ายขึ้นได้ไหม
ขายทิ้งแม่งแล้วนี่นะสมหน้า
ไม่ไม่ไม่มันขังมันเอาออกไม่ได้ล้างไม่ได้
ออก damage สองชิ้นเลยเราอะ
เปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้แล้วมันปรับใหม่แล้ว
พี่พี่ พี่ไม่ออกกันเวทเดี๋ยวพี่โดนเวทไปกินอ่ะ
เราก็แค่อย่าไปโดนมัน ง่ายนิดเดียว
<laughs> พี่เกียวพี่จะไม่ อันแล้วแต่
กว่ามันจะ skill โดนพี่ตอนนั้นมันน่าจะรู้ตัวว่ามันรอเกิดอยู่ตัวเลขขึ้นกลางจออะ
เกิดใหม่ทั้ง
พอเกิดดูสาเหตุการตายก็คือลิกเตอร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้ยทีเดียวโอ้โหถ้าบินขึ้นมันได้ตายสอง
น่าไม่ต้องกลัวตายแล้วน่ะ
สวยจ้ะ
บอกแล้วไม่ต้องออกต้านเวทอะ
บอกข่าวดีนะจ่าผมโดนชัดดาวน์
ผมสงสารสุดก็น่าจะสลิมมั้งพี่
เล่นเงียบมากอะ
เทมไม่รวมกลุ่ม
อ่า
คนนี้ต้องการ support ดีๆจะไม่มี
ผมดันดันคลิปให้อยู่
แตกมาแล้วป้อมมึงป้อมบนอีกป้อมไปครบทุกเลน
ยูทูบเบอร์สามตา
เอาขึ้น ไม่ทรมานนะ
เกิดมาเหี้ยกูง่วงกีตาร์เลยดิ
จะจะป่าแตกไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมปาดในนั่นโมทอส
เมื่อวิญญาณลายกายล่างไปนอน
นอน
อ่ะใครได้ วี พี ผมอยากรู้
ไม่รู้เกมครับ
เยสชนะชนะเยสชนะได้เอ็ม
เฮ้ยชนะได้เหรอ
วีพีว่ะชนะได้เอ็ม
ชนะได้
เฮ้ย
วี พี ว่ะ
ชนะได้ skin ว่ะเฮ้ย
โอ้ยชนะได้ skin ว่ะเอ้ยอ๋อโมค่าเหรอ
เฮ้ย
โมคะ
ธนาบอกว่าหั่นให้เป็นแบ่งกันครบทุกคนจะเอาผม
ให้ให้จ่านะให้จ่าดีกว่า
เฮ้ยทำไมคนดีซะอย่างนั้นเลย
งานยังไงวะ ไม่
อ้าวพี่พระเอกว่า
กลายเป็นพระเอกซะอย่างนั้นเลยคลิปนี้ อะไรวะ
เอ้ย
เย้
ไม่กูชนะกูอารมณ์ดีแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
อ่าคุณคุณคุณบอกมาคุณจะให้ผมทำอะไรกับรางวัลชิ้นนี้
ใครเล่นลิกเตอร์บ้างไงจ่าเล่นปะล่ะ
ผมก็เล่นลิกเตอร์มีใครเล่นบ้าง
ให้ ให้คนได้เล่นจริงๆอ่ะ
นาทีนี้เล่นทุกคนเลยบอกเลยของฟรีนาทีนี้เล่น
ให้คน
<laughs> กูก็เล่นนะเพื่อน
ทุกคน เล่นทุกคน
มึงมีแล้วให้
ลิกเตอร์
ผม
เอ็ม
คนเล่นจริง
เล่นถ้า main ลิกเตอร์ก็โมทอสลิกเตอร์แล้วก็
เอ็มก็เล่นใช่ไหมน้องชาย
แล้ว
มาล็อก
เออเอ็มก็เล่นทุกคน
ผมว่าเมดิเตอร์เลยนะบอกไว้ก่อน
ยังไงครับนาทีนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณนาชนาธิปบุษบาบ้านอยู่นคร
ๆให้
จัดการให้เสร็จห้านาทีเท่านั้นครับ
ให้จ่าก็ได้
อยู่อยู่ใกล้ไอปอนปะ
โอเคครับ
ไม่ครับผมอยู่
ไม่น่าอยู่ใกล้กันมั้ง
ส่งแล้วนะครับ
เนียม
ไหนพี่พี่ยังไม่ส่งไม่ใช่เหรอพี่ย่า
เน็ตเค ของจริงว่ะ
ส่งแล้วผมส่งให้คุณแล้วครับแต่ว่าอ่ามันรู้สึกว่ายังมียังส่งได้อยู่อีกเนี่ยเอาไปลุ้นเล่นๆไปส่งได้ป่าวะส่งให้นี่
รับแล้วรับแล้วครับ
ปู่อันหนึ่งจานนึงเผื่อมีคนดวงดีโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการสุ่ม skin ใหม่รีวิว skin ใหม่และก็ต่างๆนานาเกี่ยวกับ skin Riktor นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะถ้าใครอยากได้ skin Riktor ก็ลองดูครับตัดสินใจเอาดูดูหลายๆช่องว่าเขาสุ่มกันได้เท่าไหร่ rate ออกประมาณไหนอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าอยากชัวร์ซื้อไปเลยครับไม่งั้นจะบานปลายแต่ถ้ารู้สึกงบน้อยมีงบแค่นี้ว่าอยากสุ่มก็ลองดูครับโชคชะตาอาจจะเป็นของคุณก่อนที่จะสุ่มเนี่ยอย่าลืมนึกถึงหน้าผมนะแล้วมันก็ จะสมปรารถนาทุกอย่างคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบาย